ทิศทาง โกโก้ 2021 สวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้าน หลาย วันแล้วนะครับอาทิตย์หนึ่งไม่ได้มา พูดคุยกันนะครับใกล้ปีใหม่ ก็ มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าทิศทางโกโก้ปี 2011 หรือปีหน้านะครับอีก3อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าให้ผมบอกตอนนี้เลยนะครับ สินค้าด้านหลังที่ผมแปรรูปทั้งหมดเนี่ยมาจากโกโก้ ดูลูกโกโก้กันหน้าผมก่อน นะครับนี่คือโกโก้ที่สามารถนำมาแปรรูปได้นะครับ คือ ลูกมันต้องใหญ่เนี่ยลูกโกโก้กับหน้าผมนะลูกใหญ่ ตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือลูกเล็กๆเยอะมากนะครับทำไมลูกเล็กๆเยอะมากเพราะว่า ต้นโกโก้มันไม่ได้อายุมันไม่ได้ขนาดแล้วก็ มีคน เก็บมาขายแล้วนะครับตอนนี้ผม ซื้อรักษาน้ำใจนะผมซื้อกิโลละ3 บาทถ้าเป็นลูกเล็กๆนะครับลูกเล็กๆเบามาก ก็ควรในคลิปนี้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับพูดไปก็เราก็ธรรมชาติให้เห็นว่าอันนี้คือลูกโกโก้นะครับสายพันธุ์ชุมพรแท้ตูดยาวนะครับแหลมนะฮะเห็นลูกใหญ่ไหมไม่ใช่มะละกอนะนี่คือ ลูกโกโก้ที่ได้คุณภาพนะครับ ดูขั้วซะก่อนนะครับดูขั้วกับลูกตาผมเห็นไหม ขั้วมันใหญ่นะอันนี้คือสิ่งที่ผมพยายาม สอนและบอกนะครับว่าทิศทาง ที่คุณจะปลูกโกโก้อย่างแรกหนึ่งให้ดูสายพันธุ์ก่อนเลยนะครับถ้าคุณได้สายพันธุ์ลูกเล็กๆไป ไม่ต้องบนบานศาลกล่าวที่ไหนนะครับใส่ปุ๋ยอะไรลูกก็เล็กเหมือนเดิม นะครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากสำหรับเกษตรกรที่ เชื่อมั่นในบริษัทเสียเหลือเกินนะครับเชื่อมั่นในตัวด็อกเตอร์มากนะครับเชื่อมั่นในองค์ความรู้เชื่อมั่นในปริญญาอย่างสูงสุด นะครับวันนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นทิศทางปี 2021 นะครับ โกโก้เป็นพืชอาหารที่กินกันทั้งโลก ฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของล้นตลาดเนี่ยถ้าแปรรูปแบบผมได้ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับว่ามันจะล้นตลาด นะครับตอนนี้คือน่าเป็นห่วงก็คือคนที่ ไม่เรียนรู้ที่จะแปรรูปนะครับและยังดันทุรังทำตาม วันนี้ยังไม่ต้องถึง3 ปี อีกอนาคตนะครับปี66ปี67ตอนนี้ราคาโกโก้มันก็กลับมาสู่ความเป็นจริงแล้วนะครับเพราะว่า โรงงานไม่มาตั้งนี่ข้อดีของทุกวันนี้ที่ราคามันยังพยุงอยู่ที่ประมาณ15 บาท 20 บาทเนี่ยเพราะว่านะ15 บาท 20 บาทต่อกิโลนะ ทำไมถึงราคามาเหลือขนาดนี้แล้วนะครับอย่างแรกเนี่ยปีนี้คือปี63เป็นปีที่ กลุ่มเกษตรกรนะครับเป็นปีที่ช่วงโควิดพอดี และไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับแล้วก็ประจวบเหมาะกับยางก็ราคาตกปาล์มก็ราคาตกคนก็หาพืชทางเลือกและคนแห่มาทำโกโก้เยอะมากครับ ทำให้เกิดต้นพันธุ์ล้นตลาดนะครับต้นพันธุ์ล้นตลาดแล้วก็พยายามที่จะขายราคาหั่นราคากันให้ถูกลงหั่นราคากันให้ถูกลงและนี่คือความหายนะของธุรกิจครับมันเกิดขึ้นแล้วครับปี 64 คาดการเลยนะครับ1ต้นพันธุ์ราคาถูกนะครับต้นละ 20-30 บาทมันจะขายกันเกลื่อนเลยโดยที่ไม่แคร์เรื่องสายพันธุ์นะครับสำหรับคนที่ไม่แคร์เรื่องสายพันธุ์วันนี้ครบ3 ปีแล้วนะครับที่บริษัทมาส่งเสริมและไม่สามารถมาซื้อลูกจริงได้นะครับด้วย1ขนาดลูกมันเล็ก2เมล็ดแห้งเวลาไปตากแล้วเนี่ยมันลีบเหมือนเม็ดข้าวไปเลยนะครับไม่สามารถทำเป็นโกโก้นิบแบบนี้ได้นะฮะอันนี้คือโกโก้นิบนะครับเห็นไหมครับมันจะมี เม็ดนะครับเอาไว้เป็นไว้เคี้ยวนะครับอันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่ผมแปรรูปเห็นไหมครับแปรรูปเป็นโกโก้นิบ 100% นะครับต้องแกะให้เป็นเม็ดสวยนะครับแล้วก็ใส่กระป๋องนะครับเปิดฝาพร้อมทานอันนี้คือสำหรับใครที่สนใจไปทำแบรนด์ก็ ติดต่อเข้ามานะครับสำหรับสร้างอาชีพปี 2564 นะครับมาพูดถึงทิศทางเลยนะครับทิศทางตอนนี้พูดถึงข้อที่1ก่อนนะคือเรื่องของสายพันธุ์ ถ้าสายพันธุ์ไม่ดีอย่าไปหวังอะไรเลยครับ อีก3 ปีคุณโค่นใหม่แน่นอนหลายคน โทรมาหาผมแล้วและบอกว่าผมขายต้นพันธุ์ราคา ทำไมล่ะของอาจารย์แพงกว่าชาวบ้านเขาผมบอกว่าไปซื้อที่ถูกๆที่ถูกใจเลยนะครับอย่างแรกผมใช้ลูกโกโก้ ที่เป็นแม่พันธุ์ที่มัน มีคุณภาพเม็ดใหญ่มาทำโกโก้นิบได้เนี่ยนะครับคือผมขายแบบนี้ขายของดีนะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านไม่พร้อมซื้อ ไม่ต้องเจรจากันต่อครับเพราะว่าเสียเวลาทำมาหากินมาก นะครับแล้วเรื่องของสายพันธุ์ ผมแปรรูปครบวงจรนะฮะตอนนี้ก็ ทำเป็น powder เล็กๆเป็นกระป๋องเล็กๆแบบนี้เห็นไหมฮะ ขายง่ายนะครับกระป๋องหนึ่งประมาณ90 บาทซึ่งตลาดให้ความสนใจมากเพราะว่ามันเป็นแพ็กเกจที่เล็กแล้วปีใหม่นะครับ คือคนที่เขาหาโอกาสอ่ะต่อให้มีวิกฤตเขาก็เห็นโอกาสอยู่ดีนะครับวันนี้เนี่ยโกโก้เนี่ยเป็นโอกาสสำหรับคนที่กล้าสร้าง อะไรใหม่ๆนะครับแบบผม นะครับแต่มันจะเป็นปัญหาสำหรับเกษตรกรที่แห่กันปลูกแล้วไม่สร้างตลาด ถ้าคุณไม่สร้างตลาดของตัวเอง คุณหายนะแน่นอน ผมออกมาพูดความจริงให้ฟังไม่ได้มาเยินยอบริษัทไหนไม่ได้มาบอกว่าของใครดีของใครไม่ดีนะครับอันนี้คือเรามองทิศทางว่า ตอนนี้มีผู้ปลูกโกโก้หลายบริษัทมากนะครับหลายบริษัทที่มาส่งเสริมว่าผมจะรับซื้อในราคากิโลละ30 บาทระวังให้ดีนะครับเพราะราคาปัจจุบันวันนี้นะผมซื้อไม่ถึง20 บาทนะครับคือในเรทอยู่ตั้งแต่8ถึง20นี่คือราคาปกติซึ่งเป็นราคาที่ยุติธรรมกับเกษตรกรและยุติธรรมสำหรับผู้ซื้อครับเพราะว่าโกโก้เนี่ยแปรรูปเราเอาความจริงมาคุยกันนะคือลูกโกโก้เนี่ยนะครับลูกใหญ่ก็จริงนะครับแต่เปลือกเนี่ยครึ่งหนึ่งนะครับเปลือกนี่ปาไปครึ่งหนึ่งนะครับอาจจะถึง5 ขีดหรือ6 ขีดเลยด้วยซ้ำฉะนั้นแล้วนะ10 กิโล นะครับคุณก็จะได้เมล็ดสดเนี่ยประมาณ3 ถึง 4 กิโลและอย่าลืมว่าเมื่อไปหมักและตากแล้วเนี่ยมันก็จะแห้งลงไปอีกนะครับมันก็จะเบาลงมาอีกมันทำให้โกโก้เนี่ยครับ10 กิโลมันจะได้เมล็ดแห้งแค่1 กิโลเท่านั้นแต่นั่นก็คือต้นทุนในการทำถ้าซื้อ20 บาทต้นทุนลูกโกโก้อย่างเดียวนะเป็นเม็ดแห้งนะครับอยู่ที่200 บาทแล้ว แล้วยังไม่รวมต้นทุนค่าแรงคนงานอีกครับโกโก้กว่าจะได้เนี่ยใช้เวลาประมาณ15 วัน 15 วันถ้าต้นทุนคนงาน300นะครับ15 วัน 4,500 ตกกิโลนึงมีต้นทุนเห็นไหมครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าทำปริมาณมากพอ มันก็จะเป็นลดคอสได้แต่เกษตรกรยังมองตรงนี้ไม่ออกหรอก นะครับเขายังมองว่าขายกันง่ายๆขายกันสบายๆ นะครับและนี่คือความเป็นจริงนะครับ ปีนี้เป็นกระแสปีหน้าก็จะคัดคนนะครับส่วนคนที่ ปลูกแล้วแล้วก็ไม่ยอมเรียนรู้อะไรเลยแล้วไม่สร้างตลาดอะไรเลยนะครับก็ตีโพยตีพายไป อยากให้รู้ว่า ผมไม่การันตี อย่าบอกว่า ปลูกโกโก้เพราะอาจารย์ป๊อปดูคลิปอาจารย์ป๊อปและปลูกโกโก้นะครับ ฉะนั้นแล้ว คุณต้องคิดก่อนว่าคุณชอบพืชตัวนี้ไหมนะครับถ้าคุณชอบพืชตัวนี้แล้วคุณ มองหาตลาดมันยังไง เราต้องเข้าใจว่าประเทศไทยตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของวิกฤตโควิดนะครับตั้งแต่ เดือนมีนาที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับจะข้ามไปปีใหม่แล้วประมาณ9 เดือนนะครับธุรกิจทุกอย่างมันช็อกหมดเลย ถ้าคุณปลูกโกโก้อีก3 ปีข้างหน้าและคุณยังไม่แปรรูปแบบผม และยังไม่ใช้ช่องทางการตลาดที่มันมีอยู่อย่างเหลือเฟือตอนนี้นะครับ Shopee ขายดี Lazada นะครับ Google AdWords นะครับแล้วก็มีแอปต่างๆ Panda Food Grab นี่คือ เทคโนโลยีครับถ้าเกษตรกรไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเทคโนโลยี อย่าหวังเลยครับว่าจะรอดในยุคปี 2564 ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องปรับตัวกันอย่างหนักเลยนะครับสำหรับเกษตรกรถ้าคุณไม่แปรรูป ฉะนั้นแล้วเนี่ยเรียนรู้ที่จะแปรรูปครับและแปรรูปเรียบร้อยนะครับคืออย่ามองโกโก้ให้เป็นลูกนะครับให้มองโกโก้เนี่ยเหมือนผมมองเห็นไหมผมมองเป็นคอนเฟลกอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าเราขายหนึ่งลูกเนี่ยอาจจะได้สัก 20-30 บาทถูกไหมแต่ถ้าเราขายเป็นคอนเฟลกครับเราขายได้กระป๋องละ200อย่างเงี้ยคือเราต้องแปรรูปมันเป็นนะครับต้องทำให้มันเป็น powder ให้ได้นะครับต้องทำคือต้องแปรรูป คือเราต้องสร้างสินค้าและต้องกล้าที่จะเดินให้สุดทางนะครับไม่ใช่ ปลูกโกโก้เพื่อขายกับโรงงานนะครับปี 64 65 66 ปี 66 ผมคิดว่าถ้าจำนวนลูกโกโก้มันมากพอโรงงานมาแน่นอนนะครับโรงงานเขาจ้องอยู่แล้วเขาอยากจะมา หยิบเค้กก้อนนี้แล้วแต่ในระยะเวลา3 ปีนี้โรงงานยังไม่มีนะครับโรงงานยังไม่มีแน่นอนทิศทางตอนนี้คือโรงงานยังไม่มีนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่เขาลงทุนขายต้นพันธุ์และหวังว่าลูกมันจะโตผมบอกเลย3 ปีผ่านไปลูกมันไม่โต ไม่มีทางโตได้นะครับลูกมันเล็กยังไงก็เล็กเล็กประมาณกำมือผมเนี่ย และเวลามาทำเมล็ดแห้งมันจะไม่มีเนื้อช็อกโกแลตเลยมันจะบางริ้วเลยนะครับแล้วนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและมันเกิดขึ้นจริงนะครับชอบก็ว่ากันไปไม่ชอบไปคือผมทำ คือเราแปรรูปครบวงจรนะครับผมก็จะเห็นปัญหาหลายช่องทางของ โกโก้มากแต่สำหรับคนที่ เรียนรู้ที่จะแปรรูปเรียนรู้ที่จะทำช็อกโกแลตด้วยตัวเองนะครับและหาช่องทางตลาดด้วยตัวเองอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับยังไง ปลูกไปก็รอดนะครับสำหรับกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มของผมเนี่ยนะครับผมเองก็ไม่ได้ไปการันตีใครและไม่ได้ไปชวนใครให้มาปลูกโกโก้ให้มาแห่ปลูกโกโก้นะแต่ผมก็ต้องดูแลกลุ่มที่เขาไว้ใจคนธรรมดาอย่างผมก็คือเกษตรกรแบบผมเนี่ย ไว้ใจว่าปลูกโกโก้ตามอาจารย์ป๊อปตามน้องป๊อปดีกว่าตามพี่ป๊อปดีกว่า คนกลุ่มนี้เขามาซื้อต้นพันธุ์ผม คนที่ไปซื้อกับบริษัทคุณก็ขายกับบริษัทคุณไม่ต้องมาตีเนียนมาขายกับผมหรอกผมรู้ทันแล้วเวลา โกโก้ที่ผมไม่รู้จักสมมติว่าผมขายต้นไปแล้วผมก็ต้องรับผิดชอบกับคนที่เข้ามาซื้อต้นผมถูกต้องไหมครับ แล้วผมเองเนี่ยผมขายไม่มั่วและอีกอย่างหนึ่งผมมีมาตรฐานในการผลิตสินค้าทุกตัวนะครับต้นพันธุ์ผมก็ทำแต่ลูกสายพันธุ์ที่แข็งแรงอายุสมบูรณ์นะครับมากกว่า15 ปีขึ้นไปทำสาวกับต้นโกโก้เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่แข็งแรงนะครับลูกใหญ่ลูกดกนะครับน้ำหนักดีเม็ดใหญ่เอามาทำโกโก้นิบขายได้ทำผงโกโก้แปรรูปเป็นขนมเป็นคอนเฟลกนะครับแปรรูปได้หลายๆอย่างนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมอยู่บนพื้นฐานของความจริงทั้งหมดนะครับเราไม่ได้ มาเฟกกับการทำธุรกิจ เป็นห่วงเกษตรกรที่ยังไม่เข้าใจการปลูกโกโก้นะครับคือเห็นเขาปลูกก็ปลูกตามเขาแต่คุณยังไม่รู้เลยว่าคุณปลูกแล้วคุณจะไปขายใครคุณปลูกแล้วคุณจะแปรรูปยังไงอันนี้ถ้าจะปลูกพืชตัวนี้เราต้องมองอะไรให้มันกว้างๆเลยนะครับ โกโก้เรื่องของล้นตลาดจะมีไหม ผมบอกเลยว่าถ้าคุณแปรรูปเป็น คำว่าล้นตลาดไม่มีหรอกนะครับคือปัญหาวันนี้คือ เราไม่แปรรูปกันนะครับสำหรับเกษตรกรที่ปลูกเพื่อขายอย่างเดียวอันนั้นนะครับมีปัญหาแน่นอน เราต้องแปรรูปเป็นนะครับถ้าแปรรูปเป็นปัญหาเรื่องล้นตลาดเนี่ยผมบอกเลยว่าเกี่ยวกับช็อกโกแลตไม่มีช็อกโกแลตเนี่ยเป็นของกินนะครับ ช็อกโกแลตนี่คือของกินนะฮะอันเนี้ยผมเองก็แปรรูปเองนะครับคือแปรรูปเองทำเองนะคือมันเป็นอัตลักษณ์ของเราของถิ่นชุมพรนะครับช็อกโกแลตชุมพรนะ อันนี้ก็จะเป็น ช็อกโกแลตนะครับให้เห็นนะครับคุณทำเป็นบล็อกอย่างนี้ได้ไหมอ่ะเป็นก้อนแบบนี้ได้ไหมนะครับแล้วก็มาห่อฟอยล์แบบที่ผมทำอย่างเงี้ยได้ไหม เนี่ยนะครับเนี่ย
อารู
นี่เห็นไหมคือถ้าเราแปรรูปเป็นนะ อันนี้คือช็อกโกแลตกระป๋องนะครับเห็นไหมฮะทำแล้วเราอัดกระป๋องให้มันดูสวยงามนะครับคนที่เขาเอาไปขาย เขาก็เห็นว่าสินค้ามีคุณภาพน่ารับประทานเขาก็ซื้อนะครับมีในร้านขายกาแฟทั่วไปครับคุณต้องรู้จักสร้างโอกาสนะครับวันนี้โอกาสมันไม่มาหาเราหรอกถ้าเราไม่สร้างโอกาสนะครับ วันนี้เด็กอยากออกกล้องน่าดูเลยนะครับน้องอั่งเปาลูกชายนะครับก็ปวดหัวสักนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับเรามาพูดกัน เข้าหัวข้อขอน้ำหน่อย คลิปนี้นะครับผมมาพูดถึงอนาคต ของโกโก้นะ ให้เห็นความคิดก่อน ว่าถ้าเรา ปลูกแปรรูปมีที่จำหน่าย คุณไม่ต้องกลัวนายทุนเลย ผมคือตัวอย่างครับผมคืออนาคตที่มีตัวตน ปลูกเอง แปรรูปเองขายเอง และรับซื้อด้วย4โมดูลที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้นะครับ คอแห้ง ไม่มี stand in ไม่มีการตัดต่อนะครับก็ขอเป็นพูดแบบ real time ทิศทาง ปี 2564 ก่อนจะปลูกโกโก้ เช็คเรื่องสายพันธุ์ดีๆเลยนะครับเพราะว่า อย่าเสียเวลา3 ปีทิ้งไปนะครับ ถ้าต้องการความแน่นอนแพงกว่าสัก10 บาท 20 บาทคุณซื้อความแน่นอนเถอะ 2 คุณต้องรู้ว่าคุณปลูกแล้วมีที่รับซื้อไหมนะครับสำหรับเกษตรกรที่ปลูกแบบเว่ยวาปลูกตามเขาแล้วก็จับมือดมไม่ได้ไม่รู้ว่าซื้อตรงนั้นเขาเอาพันธุ์มาให้ตรงนี้แล้วเขาจะมา เมื่อเขาได้เงินคุณไปแล้วเขาไม่มาหรอก นี่คือเรื่องจริงนะครับหลายๆคนเจอแล้วไงนะครับผมเลยออกมาเตือนนะครับทิศทางคือปลูกได้ถ้าแปรรูปเป็นถ้ามีที่ขาย คุณทำเลย สำเร็จแน่นอนนะครับสำหรับปลูกโกโก้แต่ถ้าคุณ สายพันธุ์ก็ไม่รู้เขาส่งมาต้นตออยู่ไหนก็ไม่รู้อันนี้คือระวังนะครับ2ปลูกแล้วมีลูกอีก3 ปีจะมารับซื้อแน่นอนอันนี้ก็ให้ระวังไว้เลย เพราะมันไม่มานะครับวันนี้มันไม่มานะครับ3ไม่มีที่จำหน่าย คุณตายแล้วนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณแก้ปัญหา3ข้อนี้ได้ทิศทางโกโก้สดใสแน่นอนเพราะผมเองเนี่ยเป็นเกษตรกรที่ปลูกและแปรรูปเองนะครับปลูกและแปรรูปเองแบบเล็กๆอย่าคาดหวังว่าผมสร้างโรงงานใหญ่โต ผมทำแบบเล็กๆเตาอบแบบเล็กๆทำนะครับพนักงาน 6-7 คนในหมู่บ้านก็มาช่วยกันนะครับพี่ป้าน้าอาทั้งนั้นนะครับปลูกและแปรรูปทำบรรจุภัณฑ์นะครับทำสติกเกอร์เก๋ๆและสร้างช่องทางของตัวเองนะครับคือเกษตรกรต้องกล้าที่จะเดินไปขอโอกาส เดินไปขอโอกาสเหมือนผมเนี่ยผมจะสร้างโอกาสก็คือการบอกโอกาสผ่าน YouTube ผ่าน Facebook นะครับ ผ่านช่องทางหลายๆช่องทางที่มันฟรีนะครับวันนี้คือมันมีช่องทางฟรีเยอะมากคุณต้องเอาตัวเองไปอยู่ในขายดีคุณต้องเอาตัวเองไปอยู่ใน Shopee คุณต้องเอาตัวเองไปอยู่ใน Lazada นะครับทำให้สินค้ามันหลากหลายและมันมีช่องทางไปเยอะๆนะครับนั่นมันถึงจะไม่ตาย วันนี้เนี่ยผมปลูกส่วนคนที่ไม่ได้ซื้อต้นพันธุ์ผมเขาก็มาขายซึ่งตอนนี้ผมก็รับซื้อนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าจะคนจะทะลักมาให้มากมายนะครับก็ บอกไปว่าถ้าบริษัทที่มาส่งเสริมตอนนี้เขาก็เป็นลูกกันแล้วคุณต้องมาเริ่มรับซื้อก็คุณบอกไปแล้วว่าต้นหนึ่ง200 บาทมาซื้อแน่นอนตอนนี้มันเป็นลูกแล้วคุณก็มาช่วยผมซื้อหน่อยไม่ใช่ให้ผมซื้ออยู่คนเดียวนะครับก็ทำให้ห่วงโซ่ของธุรกิจมันไม่กว้างนะครับสายป่านมันก็ไม่กว้างแล้วเนี่ยเวลาผมซื้อผมแปรรูปเยอะแปรรูปไม่ทันเกษตรกรเวลาโกโก้มันสุกมันสุกเยอะมากนะครับเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เดือนพฤศจิกาเนี่ยครับเป็นเดือนที่โกโก้เยอะมากนะครับผมซื้อทั้งประเทศนะครับตอนนี้กำลังผลิตที่มันเทมาที่ผมเนี่ย ประมาณ60ตันลูกสดนะ ลูกสดประมาณ60ตันที่มันเทมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมก็ได้เก็บสถิติไว้สำหรับปี 2563 โกโก้ทั้งหมด ประมาณ60ตันอยู่ที่ผม นะครับแล้วก็เมล็ดแห้งใน60ตันเนี่ยนะครับ ใน60ตันเนี่ยเอามาทำเมล็ดแห้งได้เพียงแค่6ตันเท่านั้นเอง นะครับ60ตันทำได้ 6 ตันนะครับแล้ว6ตันเนี่ยก็มาแปรรูปเป็นโกโก้ powder นะฮะแปรรูปเป็นโกโก้ nib นะครับแล้วก็ <coughs> ส่วนหนึ่งนะครับก็ แปรรูปเป็นช็อกโกแลตนะฮะแล้วก็แปรรูปเป็นขนม อันนี้ก็เป็นสินค้าที่อยู่ใน item ของผมนะ คือ ให้เห็นนะครับผมก็ทำสินค้าพวกนี้จำหน่ายเองนะครับขายเองถ้าใครที่อยากจะช่วยสนับสนุนเกษตรกรนะครับ เกษตรกรแบบบ้านๆแบบผมเนี่ยก็ save เบอร์ผมได้เลยนะครับ รับตัวแทนนะครับสร้างอาชีพนะครับปี 2564 คนตกงานเยอะนะครับมาขายโกโก้มาขายสินค้าแปรรูปกับผมนะครับจดเบอร์ผมไว้เลยครับ 062 5656668 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเบอร์โทรด้วย โทรหาผมโดยตรงนะครับ เวลา 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มทุกวันนะครับไม่มีหยุดนะครับแล้วก็ เวลาโทรมาคุยแต่สาระนะครับปลูกกี่ไร่อะไรเนี่ยของท่านที่อยู่ตรงไหนท่านไปหาความรู้เองนะครับพยายามถามไปที่เป็นสาระแล้วก็ save ไลน์เพื่อให้เกษตรกรคนที่เขามีความเดือดร้อนจริงๆอ่ะเขาได้มา ขายโกโก้ให้เข้ามาได้มาไขข้อข้องใจแก่ของโกโก้นะครับแล้วก็ ผมรับตัวแทนจำหน่ายนะครับ แต่ละจังหวัดเนี่ย ขอจังหวัดละไม่เกิน2คนนะครับสำหรับถ้าจังหวัดไหนซ้ำแล้วเนี่ยผมก็คงจะ ตัดสินไม่ได้นะครับถ้าอยากจะสนใจอยากจะมาเริ่มธุรกิจปี 64 ตกงานไม่รู้จะทำอะไรนะครับตรงนี้มีตำแหน่งงานให้ก็คือตำแหน่งงานขายโกโก้ออนไลน์นะครับก็เบอร์ผมก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ 062 5656668 ถ้าจะ หาอาชีพทำตกงานอยู่นะครับมีโทรศัพท์เครื่องนึงและก็มาเรียนรู้ด้วยกันครับมาทำด้วยกันครับสินค้าเรามี support ให้ครับขายของออนไลน์ขายของแบบง่ายๆขายของกินที่เก็บได้นานนะครับเป็น ทิศทางนะครับที่จะสามารถชนะได้และสามารถส่งได้ทั่วประเทศหรือว่าถ้าโควิดยังอยู่แบบนี้นะครับสินค้าของผมเนี่ยก็ยังสามารถส่งได้นะครับอายุ shelf มันเป็นปีดังนั้นแล้วเนี่ยโอกาสชนะของเกมมันเยอะนะครับมาคุยกันได้นะครับทิศทางอย่างที่ผมสรุปนะครับอย่างแรกก็คือ1ต้องดูสายพันธุ์ให้ดีนะครับ2ปลูกแล้วเนี่ยคุณต้องรู้ว่าคุณจะไปไหนนะต้องมีคนรับซื้อนะ3ต้องเรียนรู้ที่จะแปรรูปนะครับ4ต้องมีตลาดให้ได้นะต้องสร้างตลาดให้ได้นะครับ ถ้าคุณทำได้4ข้อนี้ ไม่ว่าฤดูไหนๆโกโก้ก็จะเป็นพืชที่น่าสนใจสำหรับคุณเสมอ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องอาจารย์ป๊อปเกษตรอินทรีย์ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ คลิปนี้มีประโยชน์แบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วย ทิศทางโกโก้ไทยปี 2021 ขอบคุณมากครับ ลาด้วยลูกโกโก้ไซส์เท่ากับหน้า สวัสดีจ้ะ